สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่วงรถแบบนี้ต้องซื้อแล้วนะครับ กับผมเต่า Wisdomauto นะครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 68 แล้วนะครับผมคลิปนี้วันนี้ผมจะพามาสำหรับแบบ สายลุยสายออฟโรดนะครับผมสายแคมปิ้งต้องคันนี้เลยนะครับ กับเจ้า FORD Ranger Raptor นะครับ ปี 2019 นะครับ สีน้ำเงินหล่อๆเลยคันนี้นะครับ กับ ชุดแต่งนะครับรอบคันเลยว่าได้นะครับ เริ่มจาก ด้านหน้าเลยครับ กับเจ้าไฟส่องสว่างนำทางนะครับ เป็นระบบ LED นะครับ ชุดใหญ่จัดเต็มเลยนะครับ แล้วก็ยังมีตัวนี้ครับ ที่สาย ออฟโรดพลาดไม่ได้เลยคือตัวนี้ครับเขาเรียกอะไรตัวดึงใช่ใช่ครับตัวลากตัวดึงนะครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ตัวสวิงตัวนี้เลยครับ แล้วก็ด้านใต้ท้องยังมี แผ่นกันกระแทกนะครับผม หล่อๆกันเลยนะครับ แล้วก็มาดูไฟหน้านะครับ ก็มีไฟ daytime running light นะครับ แล้วก็เป็นระบบไฟแบบเป็นลูกแก้วนะครับ เป็น LED นะครับส่องสว่างแล้วไล่มาด้านข้างเลยครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับสกู๊ปหล่อๆเลยนะครับ ไว้ช่วยเหมือน ช่วย ให้รถหายใจได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับผมเวลาเราลุยน้ำลุยอะไรอย่างนี้ แล้วก็ คันนี้นะครับ ไล่มาต่อช่วงล่างนี่จะเป็นของ Fox นะครับของเดิมจากโรงงานเลยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวพิเศษ ช่วงล่างนี่จะดีมากเลยแล้วก็ ล้อนี่เปลี่ยนมาใหม่นะครับสไตล์ สายลุยสายออฟโรดนี่ครับเท่ๆหล่อๆเลยครับยางดอกเต็มๆใช้ออกทริปกับเพื่อนๆกลุ่ม แก๊งออฟโรดได้เลยครับเดี๋ยวพาชมกันต่อเลยครับคันนี้ ลูกค้าหรือว่าเจ้าของเดิมนะครับติดบันไดด้านข้างมาแล้วนะครับสำหรับสายออฟโรดนะครับดูดุดันครับแข็งแกร่งมากเลยครับ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีตัวนี้เลยครับ เป็นสัญลักษณ์ของเขาเลยครับ Raptor ดุดันแบบไม่เกรงใจใคร <laughs> วนมาด้านท้ายของเจ้า Raptor คันนี้นะครับ ก็ยังจะมีกล้องมาให้นะครับสำหรับมองด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัวเปิดฝาท้ายนะครับมีตัวล็อกให้ เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ กันชนท้ายครับดูดิบๆแบบดุดันเลยนะครับชุดนี้ สำหรับออฟโรดมันจะได้ดูแบบว่าดุดันมากยิ่งขึ้นนะมีตัวดึงตัวลากมาให้ด้วยครับผมและด้วยความที่เป็น Raptor นะครับมันจะเหมือนรถกระบะทั่วไปก็ไม่ใช่ครับมันต้องมีอะไรที่พิเศษแตกต่างมาเลยครับดูช่วงล่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่าง ช่วงล่างนะครับเป็นแบบดิสหลังคู่เลยนะครับผม ระบบโช้คอัพนะครับของ Fox นะครับผม ตัวนี้จะไม่มีแหนบมาให้เหมือนรถกระบะทั่วไปนะครับผมสำหรับสายลุยเลยครับผม นี่ครับแล้วก็จะมี คำว่าสัญลักษณ์เพจนะครับเป็น Raptor และด้านนี้ก็จะเป็น Ranger โอเคครับ เดี๋ยวผมพาดูรอบนอกโดยประมาณแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาดูด้านในของเจ้า Raptor ก่อนเลยครับ คือรถมันสวยอยู่แล้วครับไม่ต้องรีวิวอะไรมากครับดูจาก สภาพก็ โอเคแล้วมากๆครับเปิดประตูมาด้านนี้นะครับดูแบบ วัสดุที่ใช้นะครับดูแบบพรีเมียม มีเดิน stitching นะครับเป็นสีฟ้านะครับสีเดียวกับตัวรถเลยครับผม scuff plate ก็ยังมีนะครับ ฟอร์ดดูที่ตัวเบาะก่อนเลยนะครับ ดูแบบเป็นรถกระบะแต่มีเบาะแบบเป็นทรงสปอร์ตมากนะครับเป็นหนังนะครับ สลับกับ Alcantara นะครับแล้วก็ stitching นะครับเดินเป็นด้ายสีฟ้านะครับแล้วก็จะมีสัญลักษณ์เลยครับว่า Raptor ครับผม แล้วพอหันมาดูที่ พวงมาลัยนะครับผม ดูสปอร์ตมากเลยครับ จับแล้วก็มี stitching นะครับเป็นด้าย สีฟ้าเหมือนสีน้ำเงินนี่แหละครับผมแล้วก็มี หนังสีแดงคาดดูให้รถดู สปอร์ตมากยิ่งขึ้นดุดัน ดูระบบต่างๆนะครับผม ขึ้นมาแล้วดูแบบ น่าขับมากครับ ดู การนั่ง หน้าจอมี Raptor นะครับ ขึ้นมาแล้ว เรือนไมล์นะครับ เป็น อนาล็อกนะครับ แล้วก็ตรงด้านกลางเป็นระบบ ดิจิตอลนะครับ มีบอกความเร็ว บอกค่าต่างๆ เป็นรถกระบะที่ ตรงพวงมาลัยนะครับ มี Paddle Shift นะครับ เพราะว่า ตัวนี้เป็น Ford Raptor แรงม้านี่ครับ ไม่ต้องพูดถึง 213 แรงม้าจากโรงงานกับเครื่อง 2,000 ซีซีนะครับ แล้วเขายังให้เกียร์มาที่ 10 สปีด ถือว่าขับสนุกเลย บอกได้เลยว่าโหดดิบคันนี้เลยครับ หน้าจอนะครับก็จะเป็นแบบทัชสกรีนนะครับผม มีหมวดต่างๆให้เลือกมี แผนที่นะครับ มีแบบต่อโทรศัพท์ได้ มี audio นะครับผม มีแอปต่างๆ มีต่อบลูทูธ ให้มาครบคันนะครับผม ระบบแอร์ จะบอกไว้เลยว่า Ford Raptor นะครับ โครงสร้างเนี่ยแข็งแกร่งแล้วเขาจะเน้นเรื่องช่วงล่างเป็นพิเศษ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ มีแบบว่าให้ปรับว่าเป็นขับ 2 ขับ 4 หรือ เป็นโลนะครับผม และคันนี้ลูกค้าท่านใดที่ได้คันนี้ไปใช้นะครับ เจ้าของเดิมนี่ใส่ชุดเครื่องเสียงมาให้แล้ว แบบ รถแบบดุดัน พร้อมกับ พลังเสียงที่กระหึ่ม ของเครื่องเสียงเจ้าคันนี้เลย ลองสลับมานั่ง โซนที่2นะครับ ถัดจากคนขับมาบ้างเนี่ย ดูก็ นั่งสบายนะครับ แล้วเขายังใส่ใจรายละเอียดนะครับ เบาะนะครับ ยังสปอร์ต คงความสปอร์ตเหมือนเดิมนะครับ stitching ก็ยังเป็นด้ายสีฟ้านะครับ ก็สลับกับ Alcantara นะครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นเฉพาะเบาะหน้าอย่างเดียวนะครับ คือว่าเขาใส่ใจรายละเอียดมาก ด้านตัวจับข้างประตูไม่ว่าจะเป็นขอบ ประตูนะครับผมก็ยังเดิน stitching เป็นด้ายสีฟ้านะครับผม แล้วก็ตรง ด้านนี้ จะมีที่เสียบชาร์จโทรศัพท์นะครับ เป็นพวกไฟ 12 โวลต์นะครับผม มีมาให้เลย มีช่องเสียบไฟ 230 โวลต์ด้วย แล้วก็มี นี่ครับมาให้ครบคัน แล้วก็หลังเบาะ มีช่องใส่เสียบพวกเอกสารนิดๆหน่อยๆครับผม มีที่พักแขนนะครับ ตรงนี้ก็วางขวดน้ำได้ประมาณ 2 ขวด แล้วก็ข้างประตูนี้ก็วางได้นะครับผม ค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็นั่งสบาย วางเท้าแบบว่าเดินทางไกลๆนี่รู้สึกว่าไม่เมื่อยขาเลยเหยียดขาผมก็สูงประมาณ 170 กว่าๆก็สบายครับ เหลือๆเลยครับ ระดับช่วงศีรษะก็ห่างจากหลังคามากนี่ครับ แล้วก็ยังมี ISOFIX มาให้ด้วย โอ้โห ครบครัน บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆครับ ดูรอบนอกดูภายในกันหมดแล้ว เดี๋ยวผมพามาดูห้องเครื่องดีกว่าเปิดมานี่ครับ เห็นเลยแบตคันนี้นะครับ เปลี่ยนแบตใหม่มาให้แล้วนะครับผม แล้วก็รถนะครับ ไม่มีรอยฝากระโปรงไม่มีรอยน็อตขยับเลยนะครับผมดูน็อตรถครับ รถเดิมครับ ผมรับประกันครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำและผมการันตีเรื่องเลขไมล์นะครับผมว่าร้อยแท้ 100%ครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำครับ ไม่เอาแค่ 100%เอาล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับสำหรับเลขไมล์แล้วก็ Wisdomauto นะครับรถไม่มีตัดต่อตัวถังแน่ครับผมเครื่องยนต์เดิม เรื่องโครงสร้างนี่เป็นปัจจัยสำคัญเลยครับผม ที่เรารับประกันโครงสร้างเลขไมล์ชัวร์ 100%แท้แน่นอนครับนี่ครับ แล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2,000 ซีซีนะครับ แรงม้าอยู่ที่ 213 แรงม้านะครับ มาพร้อมกับเกียร์ 10 สปีดนะครับผม และคันนี้วิ่งน้อยมากๆนะครับผมเลขไมล์เพียง 80,000 กว่ากิโลเท่านั้นครับ คุ้มแน่นอนครับ กับรถสายลุยสายออฟโรดนะครับผมสายแคมปิ้งนี่ห้ามพลาดเลยคันนี้ ซื้อไปพร้อมใช้งานออกทริปได้เลยครับผมหล่อๆเท่ๆ และเรายังมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ โอเคครับ ขยับมาหลบแดดกันนิดนึง เราถ่ายให้เห็นแบบแดดจ้าๆเลยวันนี้ จะได้ดูแบบสีของตัวรถด้วยครับ ผมบอกได้เลยคันนี้แบบสภาพอย่างที่ผมการันตีนะ ผมขอย้ำอีกทีได้ว่ารถผมรับประกันเลขไมล์แท้ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแล้วก็ไม่มีจมน้ำแล้วก็การันตีถึงเรื่องไม่มีการตัดต่อตัวถังใดๆ เครื่องยนต์เดิมครับผมน็อตไม่มีขยับโครงสร้างแบบ เต็ม 100% แล้วก็ยังได้แบบชุดแต่งที่จัดเต็มสำหรับสายออฟโรดเลยคันนี้เลย ช้าหมดอดนะครับผมกับราคาของเจ้า Raptor คันนี้รถนะครับเป็นปี 2019 นะครับ ราคาที่ตั้งไว้นะครับถูกมากๆเพียง1,029,000 บาทเท่านั้นเองครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ แวะเวียนเข้ามาชมได้นะครับ ที่เต็นท์ Wisdomauto อยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับเยื้องๆบางแคครับ เดี๋ยว แผนที่หรือว่าที่อยู่อะไรผมทิ้งไว้ลิงก์ด้านล่างนะครับ แล้วก็หรือว่าจะโทรมาสอบถามก็ได้นะครับ ให้ผมบริการนะครับ ผมเซลล์เต่านะครับ เบอร์โทรผมจะอยู่ด้านล่างนะครับ 0970137889 นะครับ เซลล์เต่านะครับ ผมยินดีบริการนะครับ ทุกระดับ เลยนะครับ ประทับใจแน่นอนครับผม วันนี้ก็ ทิ้งไว้เท่านี้นะครับ ก็คือช้าหมดอดนะครับผมคันนี้รถสวยๆครับ สวัสดีครับ